เฮ้ย ฮึบ ฮ่าฮ่าวันนี้วันให้อาหาร ครับผมก็อยู่กับช่อง Hiroshi Exotic Boiga นะครับ กับช่วง ฮิโรชิงูคิโร่ยเจ้างูเหลือมของพ่อ นั่นเองนะครับนะ ก็วันนี้ก็ถึงฤกษ์ให้อาหารอีกแล้วนะ ก็วันนี้ก็ไม่มีงูนะ <laughs> ก็เว้นงูสักอาทิตย์ละกันเนาะก็ นะครับก็อย่างที่เห็นเห็นกันก็จะฮิโรชิก็ เริ่มทรงดีแล้วนะคือแบบไม่ได้แบบ อ้วนเหมือนแต่ก่อนคือแบบตอนนี้คือมี นี่มีสันหลังแล้วนะ ถึงแม้ว่าเกล็ดเขา เกล็ดเขาจะยังเออเกล็ดปลีอยู่เหมือนเดิมฮะ นี่นี่เอ้ยนี่รอยแผลผ่าพยาธิครั้งแรกนี่ผ่าไม่เป็นนะ ให้หมอผ่าให้นะหมอผ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อย่าเคืองกันเลยนะฮิโรชินะ เป็น งูที่นิสัยดีจริงๆเลยแต่ขนาดนี้ยังไม่กัดนะ เออฉันไปเอาไก่แค่แป๊บเดียว ทำไมแกไปมุดอยู่ตรงนั้นฮิโรชิฮะ ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะลูกอืมดูขนาดของเขา เราต้องไม่กวนใจเขามากนะฮิโรชิเป็นงูที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะครับอย่าไปขัดอะไรเขามากนะเห็นไหมเริ่มเริ่มทำทรงจะสู้แล้วอืมเริ่มพองตัวขู่แล้วนะฮะทำไมมาดูอ้วนจังวะ ก็ กำลังหิวนะครับดูดมใหญ่เลย อืม ดูเสียงขู่ กินเองเลยรอบนี้ไม่ป้อนแล้ว ฝึกบ้าง ฝึกกินเองบ้างนั่นเลยเหยื่อ อยากให้ป้อน ไม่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 ต้องกินเองแล้วเออนั่นแหละ กินเอง กินเองสิวะ อุ้ยคุณผู้ชมดูดูน้ำลาย เห็นน้ำลายเขาไหม น้ำลายหยดติ่งติ่งติ่งเลย หรือว่าหรือว่าเขาจะหาหัวได้แล้ว มันไปดมพื้นนะท่านผู้ชมมันดูงูผมสิ เหยื่อวางไว้ให้แล้วมันก็ไม่กินน่ะ มันหาหัวไม่เจอน่ะเฮ้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องกินหัวแล้วมั้ง อ่ะไม่พอไม่เหมือนตอนกินงูเลยเนาะตอนกินงูนี่กว่านี้ อ้าม นั่นแหละลูกพ่อเฮ้ย จะทำก็ทำได้นี่หว่าฮะ แต่แต่ก็ไม่กินเองอยู่ดีอ่ะก็ก็ให้ป้อนอยู่ดีปะฮะ ยังไงเรา ทุกวันนี้เป็นงูป้อนนะ ดีนะไม่ป้อนเหมือนแต่ก่อนนะ ฮะ โอ้ย ดูกิน แกมุบมับมุบมับมุบมับน่าอร่อยนะ กินอิ่มแล้วก็จะได้ ไปเลื่อยเล่นนะ เพราะว่าไม่ใช่เวลานอน เป็นเวลาตื่นนะ ก็อย่างผมนะ คืออย่างฮิโรชิเนี่ย คือผมให้อ่า สองอาทิตย์ครั้งนะครับ ก็เจี๊ยบฉีดตัวนะ ก็เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นงูที่มีอายุแล้วนะ ดูสิ ดูดูดูขนาด เป็นงูที่มีอายุแล้ว แล้วก็แบบว่าอ่า การเผาผลาญเขามันช้านะครับ มันกำลังทำนิสัยส่วนตัวของมันคือการเลื้อยถอยหลังนะฮะตอนนี้ นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม เดี๋ยวเราจะลองโยนให้เอาไหม นี่นี่นี่ ต้องโยนให้แบบนี้ นี่ อุ้ยอุ้ย วุ๊บ อื้อหือกระโดดตีลังกา เกือบไปแล้ว โอ้โห แทบจะนอนอยู่กับที่นอน ร้ายไม่เบาเลยเนี่ย เราเนะ่ะ ฮะ เผลอไม่ได้เลยนะ ตอนหิวหิวเนี่ย เฮ้ย โมโหฉันงั้นเหรอ ที่ฉันให้เหยื่อช้าน่ะ มันไม่ถูกใจนายสินะ ฮะ ฮิโรชิ มันไม่ถูกใจนายสินะ ถึงได้ก้าวร้าวแบบนี้นะ นะ โอ้โห เขาเข้าสู่โหมด berserker ไปที่เรียบร้อย โอ้โห แม่ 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 ท้องอิ่มก็เริ่มเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่สูงพอสมควรนะครับ อุ๊ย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 ยังไงฮิโรชิ ช่วงนี้เป็นอะไรฮะ อุ๊ย อื้อหือ ช่วงนี้ตอนนี้เข้าสู่โหมด berserker เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงโมโหหิวนะ ก็เดี๋ยวไปใส่อุปกรณ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ ใส่ถุงมือมาแล้ว กันเหนียวนะฮะ เอ้ย เนี่ย ก็แค่เนี้ย มันจะไปยากอะไรฮิโรชิฮะ ถามหน่อยสิ อ่า ช่วงนี้มันเป็นอะไรเหรอลูกหืม ทำไมต้องดุกับพ่อขนาดนั้น ก็ขอโทษที ก็แหม่ เรื่องสุขภาพไงลูก นะ มันก็ต้องมีอดกันบ้างนะ เข้าใจพ่อหน่อยสิ ก็ไม่ได้อยากให้อดซะหน่อย แต่ตอนนั้นคืออ้วนมากเลย เข้าใจไหม มันก็ต้องมีอดกันบ้างนะ โอเค ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ละสองตัวแล้วกันเนาะ นะ อย่าโกรธกันเลยนะ โถ ฮิโรชิงอนซะแล้วดูลากไปกินตรงนู้น มุมถ่ายออกจะสวยวันเนี้ย ทำไมไม่ร่าเริงเลยอะลูก ฮะ วันนี้หนูไม่ร่าเริงเลยรู้ตัวหรือเปล่า อารมณ์บูดอยู่ตลอดเวลาเงี้ย ผู้หญิงไม่ชอบนะ <laughs> เฮ้ย คนบ้าอะไรคุยกับงู <laughs> แสดงว่าวันนี้อยากกินแบบดุๆเหรอฮะ ใช่ไหม ตอบมาสิ อืม สงสัยวันนี้อยากกินแบบดุๆนะครับ อยากกินแบบหล่อๆนะ โอ้ย เสียววาบเหมือนกันนะเนี่ย เกือบได้เข้าโรงพยาบาลแล้วไง <laughs> เกือบได้เข้าโรงพยาบาลแล้ว ถ้าฉันเข้าโรงพยาบาลฉันไม่ได้เลี้ยงแกนะ ฮิโรชิบอกไว้ก่อน ฉันได้เข้าโรงพยาบาลอีกรอบฉันไม่ได้เลี้ยงแกเลยนะ ฮะ ดีนะ ป้องกันไว้ตลอดนะฮะ เพราะเอิญว่า เฮ้ยเฮ้ย ยังไง ยังไง ขอเจี๊ยบคืนหน่อยสิ <laughs> ว่าไปนั่น อืม โทษทีนะครับ บางที เออ ช็อตมันลุ้นบางทีอาจจะไม่ค่อยได้ตัดมากนะ มาดิ นี่นี่เหยื่ออยู่นี่ เอ้ย ไม่กัดวะ โยชิมานี่หน่อย อืม อีชุบ เอ้ย ขอพื้นที่หน่อยจ้า มุมนี้ไม่ค่อย work เลย อุ้ย เช็ดปาก เอ้ย ทำตัวโหดในโหมดน่ารัก อ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เร็ว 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 อุ้ยยะ อุ้ยยะ หืม หืม อืม เวลาเข้าโหมดนี้นะครับ เขาจะค่อนข้างดุร้าย อุ้ย ดุร้ายมาก ฮะ ดุร้ายมาก โอ้ย เลี้ยงจงอางปะเนี่ย มาเร็ว มาเร็ว อย่าดื้อนะ กินเลย จะกินไหม จะกินหรือเปล่า จะกินไหม จะกินหรือเปล่า สักหน่อยไหม สุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ย โย come from come from Thailand หรือเปล่า ฮะ อืม ไม่ได้วัดกันนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นายน่ะ นายต้องมากินอาหารชิ้นสุดท้ายนะ ไม่งั้นมันจะเสียดายของมากเลย นายเข้าใจหรือเปล่า โย นะ ในที่สุด เราก็ได้ให้เจี๊ยบตัวสุดท้ายกับฮิโรชิได้สำเร็จ mission complete นะ ก็เหลือ complete อย่างนึงคือเอาเข้ากรงนะฮะ มันจะสักแค่ไหนกันเชียววะหืม อียะ เป็นงูที่ตะกะจริงๆนะ เอ้ย ยาวปานจงอางเลยนี่ ผมนี่ไม่ต้องเลี้ยงจงอางหรอกเลี้ยงฮิโรชิก็พอแล้วเนี่ย นะ ดูมันลากเข้าไปกิน ส่องไฟแป๊บ <laughs> ดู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  ดูมันลากเข้าไปกิน โอ้เหนื่อย นะฮะ เล่นซะเหนื่อยเลย อืม ก็อย่างนี้นะฮะงูปล้องทองนะก็บาง ครั้งตัวที่เชื่องมันก็ไม่เชื่องเสมอไปก็เรียกเชื่องก็ไม่ดีสิเนาะ เรียกว่านิ่งดีกว่าตัวที่คุ้นชินกับมนุษย์ ก็ใช่ว่าจะไม่ดุนะฮะก็เป็นธรรมชาติของปล้องทองมันเป็น สัญชาตญาณเขานะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับวันนี้ ก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ซัดกันซะเหนื่อยเลยก็ช่องฮิโรชิ Exotic Boiga นะครับกับช่วงฮิโรชิงูคิโร่ยจอมโมโหหิวนี่ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายกันดูนะฮิโรชิ อุ๊ยซูมผิด <laughs>